โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEKKING Store นะผมวันนี้นะผมก็จะมารีวิวนะผม panel เดิมพันของร้าน DEKKING Store นะผมเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่ให้ทุกคนนะครับเข้าเว็บ DEKKING Store มานะครับผมแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมนี่ panel นะผมของคอมนะครับอันนี้ผมจะมารีวิวของคอมนะครับแล้วก็นะครับผมตรงนี้นะครับผมนี่ panel เดิมพันล็อกหัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมหนึ่งวันสามสิบห้าบาทนะครับผมนี่มีหนึ่งวันสามวันเจ็ดวันแล้วก็ถาวรนะครับผมนี่โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเลยนะครับอ่ะก่อนเริ่มนะผมให้ทุกคนนะครับปิดสแกนไวรัสทุกครั้งเลยนะครับผมอ่ะก่อนจะเล่นโปรนะครับอ่ะให้ทุกคนนะครับค้นหาตรงนี้นะครับพิมพ์ว่า V I R U S นะครับนี่ก็จะรูปโลกประมาณนี้นะครับนี่ V I R U S นะครับ and เนี่ยอะไรสักอย่างนะอ่าโอเคแล้วกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับนี่เลื่อนเมาส์ลงมาตรงนี้นะผมนี่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตัว M นะครับนี่สีฟ้ากดเข้าไปครับ และก็นะผมของทุกคนเนี่ยมันก็จะเปิดทุกอันเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยปิดนะครับผมปิดให้หมดเลยนะครับของใครที่เปิดทุกอันก็ปิดให้หมดเลยนะครับนี่โดยเฉพาะอันที่หนึ่งนะครับผมนี่อันนี้ต้องปิดนะครับของใครที่ปิดแล้วเนี่ยก็ปิดเปิดใหม่หนึ่งรอบนะครับผมอ่าโอเคเสร็จแล้วนะครับ กาบาดออกไปจากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับเข้า BlueStacks หรือว่า เอ็ม เอส ไอ ก็ได้นะผม อ่ะไม่ได้แบบนี้มานะครับผมของทุกคนเนี่ยถ้าทุกคนนะครับเป็นฟรีไฟปกติเนี่ยให้ทุกคนนะครับลบออกไปก่อนครับแล้วก็นะครับไปโหลดนะครับผมนี่เข้าดิสร้านเด็กคิงมานะครับแล้วก็ไปโหลดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Free Fire เอ พี เค นะผมโหลด Free Fire เอ พี เค นะครับผมนี่มันอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็โหลดตรงนี้มานะครับโหลดปุ๊บ แล้วก็นะผม กดตรงนี้นะครับ เอ พี เค แล้วก็เลือกจากนั้นครับกด Open อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับก็ได้แบบนี้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับตัวนี้เนี่ย Windows สิบเนี่ยติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมส่วน Windows สิบเอ็ดเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ นะผมใครจะซื้อก็ดูให้ดีนะผมว่า Windows ตัวเองเนี่ยเป็น Windows อะไรนะครับอ่ามาเข้ามาแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อน กดใช่ไหมครับ แล้วก็สักครู่หนึ่งนะผมอ่ะแบบนี้เลยนะครับผมให้ทุกคนนะครับใส่คีย์ที่ซื้อมาจากเว็บนะครับผมใครได้คีย์อะไรไปก็ใส่ไปเลยนะครับนี่อันนี้คีย์ของผมนะครับแล้วก็กด start ครับ รอสักครู่หนึ่งนะผมอ่าไม่ได้แบบนี้มานะผมให้ทุกคนนะครับตั้งปุ่มสามปุ่มนะครับผมจะเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะครับอ่ะของผมเนี่ยจะเป็น เอฟ ห้า เอฟ หก แล้วก็ เอฟ เจ็ด นะครับผมอ่าวิธีการซ่อนหน้าต่างโปรแกรมเนี่ยให้ทุกคนนะครับกด Ultimate L นี่นะผมมันก็จะซ่อนไปแล้วนะครับนี่หายไปเลยนะครับอ่าโอเค ซื้อปืนก่อนนะครับ อ๋อปืนนี้แล้วกันอ่าโอเคให้ทุกคนนะครับกดนะครับผมปุ่มแรกที่เราตั้งเลยนะครับผมของผมเนี่ยตั้งปุ่ม เอฟ ห้า ใช่ไหมครับผมก็จะกด เอฟ ห้า นะครับหนึ่งครั้งนะครับโอเครอประมาณห้าวินะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะผมติดแล้วนะครับแล้วก็วิธีการปิดนะครับผมให้ทุกคนนะครับปุ่มที่สามนะครับที่เราตั้งไว้นะครับก็คือ เอฟ เจ็ด นะครับผมนี่ เอฟ เจ็ด ปิดนะครับแล้วก็นะครับผมหลังจากนี้นะครับให้ทุกคนนะครับกดเปิด เอฟ หก นะครับ นี่ปิด เอฟ เจ็ด เปิด เอฟ หก กด เอฟ เจ็ด ปิด เอฟ หก เปิด เจ็ด ปิด หก เปิด โอเคนะผมประมาณนี้เลยครับนี่ยิงแบบไอเจิดเกมซิ่งเลยนะผมนี่ไอเจิดก็ยิงอย่างนี้นะครับผมมันแอบเล่นโปรนะครับวิธีการอ่ะไม่ใช่ดิอ่ะเดี๋ยวผมลองลองออกโซนดูนะครับ อ่ะแล้วก็เข้าใหม่นะครับผม อันนี้สมมติเราเล่นสี่สี่เดี๋ยวเล่นสร้างห้องนะครับผมเมื่อเราแบบเล่นเกมจบแล้วเนี่ยออกมายืนหน้านี้นะแล้วก็กดเริ่มใหม่นะครับอ่ะให้ทุกคนนะครับกด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งครับนี่ เข้ามาพบกด เอฟ ห้า นะครับ แล้วก็ นี่นะครับผมก็ติดแล้วนะครับนี่ เอฟ เจ็ด เหมือนเดิม อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเข้ามาแบบไม่กด เอฟ ห้า ดูนะครับอ่ะอันนี้ผมเข้ามาแบบไม่กด เอฟ ห้า นะครับแบบเข้ามาปุ๊บไม่กดปุ่มที่หนึ่งที่เราตั้งไว้นะครับอ่ะ โอเคนี่นะครับผมมันก็จะไม่ติดนะครับผมอ่ะอ่ะให้ทุกคนจำไว้นะครับ เอฟ ห้า เนี่ยก็คือการสแกนหาค่านะครับผมให้มันติดนะครับส่วน เอฟ หก เนี่ยก็คือปุ่มเปิดนะครับ เอฟ เจ็ด ก็คือปุ่มปิดนะครับผมปุ่มแรกก็คือปุ่มเปิดสแกนค่าปุ่มที่สองคือปุ่มเปิด panel ปุ่มที่สามคือปุ่มปิด panel นะครับผมโอเคนะครับจำไว้แค่นี้นะครับอ่าโอเค โอเคผมกด เอฟ ห้า ครับ ครั้งหนึ่งนะครับ โอเครอประมาณห้าวินะครับ โอเคติดแล้วนะครับผมนี่ โอเคนะผมก็มีประมาณนี้เลยนะครับอ่าสำหรับคนที่อยากได้คีย์ฟรีนะผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับประมาณ อ่ะถ้าคลิปนี้นะครับถึง สองพัน วิวนะเดี๋ยวผมจะแจกคีย์ฟรีนะผมนี่อันนี้ผมเพิ่งแจกไปนะครับนี่ ห้องประกาศดิเด็กคิงสโตร์นะผมนี่นี่นะครับเพิ่งแจกไปนะครับผมโอเคนะผมฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับร้านเด็กคิงสโตร์นะครับ